สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูเก๋ในชั่วโมงภาษาไทยนะคะ ชั่วโมงภาษาไทยวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเรียนเรื่องสระอำ สระอำค่ะเราออกเสียงว่า อำ สระอำนั้นเป็นสระเกินค่ะเสียงสั้น เสียงสั้นนะคะสระอำเป็นสระเกินเสียงสั้นนะคะ สระอำประกอบไปด้วยตัวกลมๆใช่ไหมคะอยู่ด้านบนของพยัญชนะต้น แล้วก็มีสระอาซึ่งอยู่ด้านหลังของพยัญชนะต้น เราเรียกรวมกันว่าสระอำ จำได้ไหมคะเราเคยท่องแล้วนะสระนะคุณครูจะพาอ่านออกเสียงค่ะ แจกลูกสะกดคำคำที่หนึ่งคำว่า กอำ กำ กอำกำ คำต่อไปค่ะ ขออำขำ รออำรำ คออำคำ นออำนำ มาแจกลูกสะกดคำค่ะมีการผสมคำค่ะรูปนี้เป็นรูปของอะไรคะ ใครตอบได้ถูกต้องค่ะกำมือกอำกำ มออือมือ กำมือต่อไปค่ะอันนี้คือรูปของอะไรคะ อะไรนะขาวๆสำลีสออำสำลออีลีสำลี อันนี้รูปของอะไรคะกำลังเต้นอะไรคะ ถูกต้องค่ะระบำรอ อะระ บออำบำระบำรูปต่อไปค่ะ ทำอะไรนะ ดำนาดออำดำ นออานา ดำนาและรูปต่อไปค่ะทำอะไรนะนี่หกล้มเลยค่ะลื่นอะไรคะ คำว่าคะมัมค่ะคออะคะมออำมัมคะ มัม เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านออกเสียงอีกหนึ่งรอบนะคะสะกดคำอีกหนึ่งรอบนะคะ เรามาฝึกอ่านออกเสียงแล้วก็สะกดคำที่เป็นสระอำอีกหนึ่งรอบพร้อมๆกันนะคะคำที่หนึ่งค่ะตำ ตออำตำ จำ จออำจำ บำ บออำบำ อำ ออำอำ ดำ ดออำดำ สำ สออำสำ ขำ ขออำขำ ถำ ถออำถำ งำ งออำงำ คำ คออำคำ ตำรา ตออำตำ รออาราตำรา จำปี จออำจำ ปออีปี จำปี ระบำ รออะระ บออำบำ ระบำ ดำนา ดออำดำ นออานา ดำนา ขำดี ขออำขำ ดออีดี ขำดี กำยำ กออำกำ ยออำยำ กำยำ คะมำ คออะคะ มออำมัม คะมัม ทำดี ทออำทำ ดออีดี ทำดี ต่อไปมาดูใบงานของเรานะคะ เด็กๆเปิดใบงานที่เป็นคุณแมลงเต่าทองขึ้นมานะ แมลงเต่าทองสระอำนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนำคำที่อยู่ด้านล่าง เห็นไหมคะที่กรอบสี่เหลี่ยมที่เขากำหนดให้ เลือกคำที่มีสระอำคำที่ผสมไปด้วยสระอำไปเติมใส่ในคุณเต่าทองให้สมบูรณ์นะคะ นักเรียนเห็นไหมว่าไอตัวปีกกลมๆของคุณเต่าทองนะเล็กนิดเดียวใช่ไหมคะ ถ้าหนูเอาตัวหนังสือตัวใหญ่มันก็จะไปปิดตรงนั้นใช่ไหมมันก็จะมองไม่เห็น ถ้าวงกลมเขาเล็กตัวหนังสือหนูก็ต้องเล็ก ให้อ่านออกนะคะ อย่าไปตัวใหญ่เกินช่องที่เขากำหนดให้นะ เสร็จแล้วระบายสีคุณเต่าทองเป็นสีแดงทับลงไปให้ครูหน่อยก็ดีเนาะ มันจะได้สวยขึ้นนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วค่ะ ให้อัดคลิปวิดีโอการอ่านออกเสียง และอ่านสะกดคำเฉพาะคำที่อยู่ในคุณแมลงเต่าทองเท่านั้นนะคะ มาให้คุณครูฟังด้วยนะ คุณครูจะรอฟังนะสำหรับวันนี้ชั่วโมงภาษาไทยคุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ